สวัสดีครับพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาทำประเด็นเรื่องเศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดย้ะนุ้ยกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีร้านไหนส่งผลกระทบบ้างนะครับ
ตามไปดูกันเลยครับ Let's go.
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรครับผม
ชื่อพงศักดิ์เนาไพครับ
ครับแล้วผมจะมาสอบถามเรื่องธุรกิจเรือคายักอะครับว่าก่อนหลังโควิดแล้วก็ก่อนหน้าหน้าโควิดนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ถ้าหน้าโควิดก่อนที่โควิดจะระบาดก็โอเคครับแต่ช่วงที่โควิดระบาดก็ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแต่พอหลังโควิดก็เริ่มฟื้นขึ้นมาเป็นลำดับลำดับครับครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ แล้วช่วงนี้นักท่องเที่ยวอะไรเยอะสุดครับผม
ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เยอะสุดก็เป็นของรัสเซียเพราะรัสเซียเขาจะอยู่ยาวนะครับรองลงมาก็เป็นคนไทยแล้วก็มีจีนนิดหน่อยครับแต่หลักๆก็เป็นรัสเซีย
ตอนหน้าที่ว่าลุงทำธุรกิจคายักนี่ลุงทำอะไรมาก่อน
อ๋อตอนก่อนหน้าคายักเมื่อก่อนคายักนี่มันเกิดหลังจากสึนามิ
ครับ
เพราะก่อนสึนามิที่นี่ลุงทำฟาร์มกุ้งอยู่แต่พอสึนามิมา
ครับ
สึนามิพัดฟาร์มกุ้งหายหายไปหมดเลยครับแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้จะเริ่มธุรกิจอะไรดีก็มาเริ่มเอาที่ว่าเราอยู่เราอยู่คนเราคนพื้นเพที่นี่
ครับ
เราเราก็หากินกับทะเลมาตลอดก็เออว่าเออเอาเอาที่เราทำเป็นและเคยทำเพราะว่าปกติเราก็ทำประมงอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับในการที่จะให้เช่าเรือคายักนี่เรามีความรู้เรื่องเรืออยู่แล้วก็เอาความรู้ดั้งเดิมที่เราเคยมีประสบการณ์มาก็มามามาหันมาประกอบมาประกอบประกอบอาชีพ
แล้วลุงทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็หลังหลังสึนามิครับหลังสึนามิหลังสึนามิก็ทำเลย
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแบบฟื้นฟู
เอ่อช่วงช่วงสึนามินี้ไม่นานนะเพราะว่ามันภูเก็ตเราดีอย่างหนึ่งมันภาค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 ประชาชนอ่ะมันมีส่วนร่วมเยอะในการฟื้นฟูของจังหวัดใช่ไหมมันเลยทำให้เอ่อนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วครับก็ก็เริ่มก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่หลังก็เริ่มมาเรื่อยๆครับตั้งแต่หลังสึนามิแหละหลังสึนามิแหละก็มีชุดแรกๆก็เป็นกลุ่มแรกๆที่ที่มาใช้บริการก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยครับอย่างน้องเนี่ยครับเขาก็อยากจะมาถ่ายรูปเล่นพายเรือประมาณนี้ครับหลังๆก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแจมด้วยครับแต่ถามว่าหลักๆตอนนี้ก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะครับยังเป็นคนไทยอยู่คนไทยอยู่นะก็มีนักท่องเที่ยวมาเสริมมาบ้างนะครับ ครับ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 ยินดีครับยินดีครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่อจิตตาภาค่ะ
ครับ ผมมีประเด็นมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่า
อ่าฮะ
ก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ แล้วหลังโควิดนะครับ เศรษฐกิจการค้าขายเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก่อนโควิดเหรอก่อนโควิดก็ดี หลังโควิดก็ก็ดีขึ้นมานิดนึง
ครับ
ก็ได้อยู่ค่ะ
และส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาซื้ออะไรแบบนี้เป็นคนประเทศอะไรครับ
ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นเป็นจีน เป็นจีน แล้วก็มีรัสเซีย แล้วก็ฝรั่งทั่วไปแถบยุโรป
มันหลากหลาย
หลากหลายแต่ตอนนี้เข้ามาหลากหลายอยู่
ครับ
อือฮะ
แล้วคุณพี่คิดยังไงถึงได้มาทำอาชีพนี้ครับ
คิดยังไงเหรอ สถานการณ์บังคับ <laughs> สถานการณ์บังคับครับ เออ
แล้วช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ช่วงนี้อ่ะ ช่วงนี้กำลังได้อยู่ค่ะ แขกกำลังเข้ากำลังเริ่มขายดี ฝากร้านนะครับ ร้านก็ขายประจำอยู่ที่โรงเรียนอ่าอบจเมืองภูเก็ตนะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเปิดเทอมนะ แล้วก็เอ่อแล้วตามเทศกาลต่างๆของพื้นที่ของเราไว้ที่จะออกบูธอะไรพวกนี้มี แล้วก็มีขายอยู่ในอ่า Grab นะคะ ใน Grab ออนไลน์นะคะ แล้วก็มี ไลน์แมนที่มีขายอยู่ค่ะ ร้านชื่อนานาไอติมทอดค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สรุปธุรกิจเรือคายัคและการค้าขายบริเวณนั้น ช่วงก่อนโควิดทำให้ธุรกิจมีรายได้น้อยลง เพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศและเข้ามาเที่ยวในหาดยะนุ้ยภูเก็ตน้อยลง แต่ช่วงหลังโควิดนี้ ได้มีการฟื้นฟูจากสถานการณ์โควิดทำให้ธุรกิจเรือคายัคและการค้าขายในบริเวณหาดยะนุ้ยนั้นดีขึ้นขอบคุณครับ